<chuckles> คอมหมอกคอมเมนต์ให้แหน่ <chuckles> เออ ก็พอได้หยอกกันนี่ล่ะ คุณพี่ก็ได้ ไม่มีคุณพี่หยอกผู้ใดล่ะเนาะ เออ ก็พอได้หยอกคุณพี่นี่แหละเนาะ นั่งให้ยุงกัดนี่ก็ย้อนว่าคิดฮอดอัน พี่ๆเพื่อนๆเรานี่ล่ะ ย้อนคิดฮอดกันนี่ล่ะถึงนั่งให้ยุงกัดอยู่เนี่ย เดี๋ยวสักยี่สิบนาทีเราก็จะลงดอก สิบห้านาทีก็พอ พามาดูสิ่งลี้ลับเนี่ย ที่เขาบอกว่าลิ้นมังกรมงคลเนี่ย พามาดู เจ้าว่างามบ่ ลิ้นมังกรแถบเหลือง สวยบ่เจ้าว่า <chuckles> ลำบากใจอย่างในการมองเห็นภาพ <chuckles> <chuckles> ว่าไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นหยังบ่าวกี้เป็นหยัง มาบอกสู่ฟังแหน่ บอกสู่ฟังแหน่ อ๋อ เว้ยเยี่ยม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  แสดงความดีใจกับบ่าวกี้ด้วยที่มีพี่สาวคอยช่วยเหลือผลักดันกันอยู่ ขอบคุณแทนบ่าวกี้ด้วยพี่แนน ถูกต้องมาก พี่แนนทำอย่างนี้แหละถูกต้องแล้ว มันจะได้ใจเพื่อนดี ถูกต้องแล้ว ทำถูกแล้วพี่ทำถูกแล้ว สนับสนุนสนับสนุน นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยรอดูพี่ขึ้นไลฟ์ เราก็จะมีพวกไปจอดให้นั่นแหละโอเค เยี่ยมมากพี่เยี่ยมมาก นั่นแหละสมกับสายเปย์แล้วแหละ เดินทางนั้นแหละถูกแล้วพี่ เดินทางนั้นแหละถูกแล้ว โอเคเนาะ พี่แนนไปขึ้นไลฟ์เลย เดี๋ยวจะไปจอดให้พี่แนนไปขึ้นไลฟ์เลย ผมไลฟ์แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่กินเวลาเพื่อนๆพี่ๆเยอะหรอก พี่ไปขึ้นไลฟ์เลยเดี๋ยวผมไปจอดให้ โอเคนะ พี่ไปขึ้นไลฟ์ต่อเลยเด้อ เดี๋ยวผมจะไปจอดให้ พี่ก็ดูแบตเตอรี่ เอาโทรศัพท์เป่าโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์เป่าไว้เด้อ อย่าให้โทรศัพท์มันร้อนมาก แล้วพี่ก็ขึ้นยาวไปเลย โอเค เดี๋ยวไปจอดให้ วันนี้มีใครขึ้นอีกเนาะ แจ้งผมหน่อยเด้อ พี่แนนนี่ได้ขึ้นหรือเปล่าคืนนี้ มีมีใครขึ้นบ้างครับ แจ้งด้วยครับ จะได้ไปผลักดันช่วยกันเนาะ ขึ้นไหมพี่แนนได้ขึ้นหรือเปล่า เครื่องมันดีเลย์ช้าไง บางทีเราคุยกันตั้งนานแล้วตัวหนังสือกว่าหนังสือมันจะลอยมา กว่าตัวหนังสือที่พิมพ์ไว้มันจะลอยมาถึงกัน ใช้เวลาบางทีคุยไปเรื่องอื่นแล้วตัวหนังสือเพิ่งลอยมาอย่างเงี้ย ระบบมันดีเลย์ช้า พอแล้วเด้อ